วันนี้ใน LegendofYMIR นักรบสามารถชวนเพื่อนมาตี้ล่าบอสได้นะคลิปนี้จะพาไปดูโหมดออกเดินทางกันเถอะ ออกเดินทางเป็น dungeon ที่ร่วมมือกับทีมไปล่าบอส เคลียร์แล้วก็รับรางวัลเพียบเลย โหมดออกเดินทางแบ่งเป็น สอง แบบคือบอสและ raid แบบบอสใช้ทีม ห้า คน ส่วน raid ใช้ทีม สิบห้า คน ไปที่มุมขวาบนของหน้าจอเกมกดเมนูแล้วเลือกออกเดินทาง ในหน้าออกเดินทางมี สอง แท็บคือบอสกับ raid ด้านซ้ายคือรายชื่อบอสที่สามารถล่าได้ แต่ละบอสมีเงื่อนไขเลเวลเข้าดันและของรางวัลต่างกัน เงื่อนไขเข้ารางวัลและความยากจะแสดงอยู่ฝั่งขวา เข้าได้วันละสองครั้งเท่านั้นนะ ถ้าใช้สิทธิ์ครบแล้วสามารถซื้อขนนกบอส หรือขนนก raid จากร้านค้าเพื่อเพิ่มจำนวนเข้าดันได้ มุมขวาล่างเลือกได้ว่าจะค้นหาปาร์ตี้หรือสร้างการออกเดินทางเพื่อเข้าดัน กดค้นหาปาร์ตี้แล้วจะเข้าหน้ารับสมัครปาร์ตี้ ซ้ายมือคือหมวดหมู่ดันต่างๆ ฝั่งขวาคือข้อมูลทีมที่เปิดรับอยู่ ที่ด้านขวาสุดของแต่ละทีม ถ้าสัญลักษณ์กุญแจ เปิดแปลว่าเป็นทีมแบบเปิดให้เข้าร่วมได้ ถ้าเป็นไอคอนรูปกุญแจล็อกแสดงว่าเป็นทีมแบบ ส่วนตัว ถ้าจะเข้าทีมส่วนตัวต้องมีรหัสผ่านก่อนถึงจะเข้าร่วมได้ กรอกรหัสแล้วกดปุ่ม เข้าร่วม ได้เลย ถ้าเป็นทีมสาธารณะกด เข้าร่วม ได้เลยไม่ต้องกรอกรหัส ก่อนเข้าร่วมทีมกรุณาเช็คระดับเลเวลที่จำกัดก่อน ต้องถึงเลเวลตามที่กำหนดก่อนถึงจะเข้าทีมได้ ถ้านักรบหาเข้าทีมไม่ได้ให้กดปุ่มสร้างการออกเดินทางได้เลย เมื่อเปิดหน้าต่างจะสามารถพิมพ์คำบรรยายรายละเอียดการรับสมาชิกในช่องแรกได้ จากนั้นเลือกเงื่อนไขว่าจะเป็นทีมสาธารณะ ส่วนตัว หรือ clan ถ้าเลือกแบบ ส่วนตัวต้องตั้งรหัสในช่อง ถัดไป ตรวจสอบให้ถูกต้องแล้วกดสร้างการออกเดินทางได้เลย ในหน้าข้อมูลการออกเดินทาง ถ้าอยากเชิญเพื่อนหรือผู้เล่นใกล้เคียงมาร่วมทีม กดปุ่ม เพิ่ม แล้วจะมีหน้าต่างเชิญสมาชิกเด้งขึ้นมา หน้าต่างนี้แบ่งเป็น สี่ แท็บได้แก่ เพื่อน clan ใกล้เคียง ค้นหาชื่อ เจอคนที่อยากชวนแล้วกดปุ่ม เชิญ ได้เลย ในช่อง ทั้งหมด all สามารถตั้งค่าเลือกว่าจะรับอาชีพไหนเข้าทีมได้ ถ้าตั้งไว้เป็น all ทุกอาชีพสามารถเข้าร่วมทีมได้หมด เช็คจำนวนคนถูกต้องแล้วกด เริ่ม เพื่อเข้าดันได้เลย เข้าไปในดันแล้วให้กดที่ quest มุมขวาบนเพื่อเดินไปยังตำแหน่งบอส คลิปนี้ก็จบเท่านี้ขอให้เหล่านักรบทุกคนเล่นเกมกันให้สนุกกันนะ
You dare to come this far?